เพิ่นหยิบแล้วไฟมันหยิบจะหุ้มกับหนังเฮาหั้นนะก็เลยว่าย่างก็บ่ถนัดปานใด ก็เลยว่าไปตัดฝ้ายออกก็เฮ็ดให้ดีใจหน่อยหนึงเนาะก็เสียใจหน่อยหนึงแด่ที่แบบว่าไป สบายดีสบายดีกันมาทุกคนเด้อสบายดีกันตอนสวยๆเนาะตอนคายสองโมงสามโมงเนาะทุกคน มื้อนี้ซึ่งมื้อนี้เป็นมื้อที่น้องบอมดีใจที่สุดเนาะทุกคน เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่น้องบอมกับแม่สิพากันไปเอาฝ้ายมาหยิบที่น้องบอมหยิบขาหันออกเนาะเพราะว่ามันได้กำหนดได้ครบหกมื้อเนาะทุกคน ที่จริงเป็น เป็นมื้อที่เจ็ดเป็นมื้ออื่นเนาะแต่ว่าสงสัยมื้ออื่นยันบ่ทันก็เลยว่าไปเป็นมื้อนี้แล้วเนาะเพราะว่าแผลของเฮากะอาการแผลกะอ้าวดีขึ้นหลายแล้วก็เลยว่าสิพากันไป ตัดไฟมาหยิบออกมื้อนี้ก็เลยว่าสิพาทุกคนไปนำเนาะ <laughs> น้องบอมก็สิให้เบิ่งแผลเนาะเพราะว่าแผลของน้องบอมก็เริ่มแห้งแล้วก็ย่างอ้าวคองหน่อยนึงแล้ว นี่เนาะทุกคน
เขาหักอันนะ
นี่แผลนี่คือแผลของน้องบอม แล้วก็เริ่มมันจะบ่บวมแล้วนะทุกคนจะมันบ่บวมแล้วนี่มันจะบ่บวมแล้วก็เลยว่าสิพากันไป เอาไฟมาหยิบออก ตอนนี้สิไปนะแม่อำเนาะเพราะว่าสิให้แม่อำเป็นคนขับรถ <laughs> เดี๋ยวเราก็สิไปห้องหมอกันเลยเนาะทุกคน นี่เนาะทุกคนซูเฟอร์รถของเราคือแม่อำเนาะ <laughs> สบายดีใช่ไหม
เออสบายดีทุกทุกคนมื้อนี้จะเอาน้องบอมไป
ถอดไฟมาหยิบ
ตัดขา
<laughs> เป็นมือที่ดีใจเนาะรอคอย
ตัดสายไฟมานี่
รอคอยอยากเอาออกโดดแต่โดดแล้วเนาะเพราะว่ามันก็แห้งได้ละก็ก็เป็นมื้อที่ดีใจที่พากันไปห้องหมอเลยเนาะทุกคน เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อพิเศษ ให้แม่อำเป็นซูเฟอร์รถเนาะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเขาก็สิขึ้นรถก็ ไปกันเลยเนาะทุกคน <sighs> วันนี้น้องอยู่บ่อยู่น้องอยู่ <laughs> น้องอยู่บ่อยู่ <laughs> น้องอยู่ไม่อยู่
สงสัยว่าหัวแม่อำเป็นชูเฟ่
งงเนาะน้องอยู่ไม่อยู่อีกฮะ
หัวแม่อำเป็นชูเฟ่
อืม เออแม่เอาดีๆนะแม่ <laughs> อันตรายเลย ตีเดี๋ยวฟ้าบดเนาะออกมาเนาะ คันฟ้าบบดนี่ตายแล้วแดดฮ้อน บรรยากาศตอนสองโมงสามโมง
เออ
แม่นปะ
ค่ะ
เนาะ หัวนี่ออกตลอด ไม่เว้าบ่ทันขาดคำฟ้ากระแดดมาโลด <laughs> นี่เอามาฮอดขวดน้ำสาด น้ำบกขึ้นเนาะ น้ำเข้าขึ้นเลยเนาะ นี่คือจับว่าทันสบาย ใกล้จะถึงโรงพยาบาลแล้ว นี่ฮอดแล้วเนาะทุกคนฮอดโรงหมอแล้ว เดี๋ยวเราก็สิเข้าไป สิจดรายชื่อแล้วก็สิ ไปโทษไฟมายิบ กลัวจังเลย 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 โอเคนะคะ ทุกคนตอนนี้กะแม่อ่ำก็ไปจดรายชื่อเนาะเป้ยเสียวเสียวเสียว บางคนก็ว่าอัน ยิบยิบเจ็บก่อน ทอดฝ้ายไม่ยิบบางคนก็ว่า ทอดฝ้ายไม่ยิบเจ็บก่อนยิบเนาะจักสิเอาสิเสื้อความไผ่กับบุฮู <laughs> ต้องลองเองละทุกคน <laughs> ตอนนี้ทำใจสักพักหนึ่งก่อน แล้วค่อยเข้าห้องผ่าตัด <laughs> ตอนนี้แม่อ่ำก็บ่อยู่เนาะแม่อ่ำไปไปจดชื่อไปจดรายชื่อแล้วก็เพิ่นก็สิเตรียมอุปกรณ์มาตัดฝ้ายแม่หยิบออกให้เฮาเนาะ อ้ายตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้น ความรู้สึกแบบ แบบ มันมันมันบ่คือตอนนั้นที่ถึก บ่คือตอนที่หยิบเนาะทุกคนตอนรู้สึกที่ทอดรู้สึกว่า อัน คือสิเจ็บแฮงก่อนเพราะว่า คือสิเจ็บแฮงก่อนหยิบเพราะว่าหนัง <coughs> เริ่มเสียงสิแหบแล้วเพราะว่า ยานยานกลัวๆ เพราะว่าหนังของน้องหนังอันที่น้องบอมหยิบนะทุกคน มันมันหุ้มมันจะกำลังจะ หุ้มเอาฝ้ายไม่หยิบเนาะก็เลยว่ามาตัดก่อน เฮ้ยเป็นกำลังใจให้น้องบอมเด้อทุกคน นี่ทุกคน <laughs> ออกมาแล้ว <laughs> ปัดภาพสุดท้าย ตื่นเต้นตกใจกับให้ <laughs> อ้า อ้าที่ตัวหัวน้องบอมจนออกเนาะ
เนื้อแม่งก็เลือดออก
อึดแบบ ป้าเป็นแบบ
เสื้อจนเปียกเบิด
เป็นแบบว่าจังเดอแบบ
ฮ้อนน่ะ
เจ็บปาดสุดท้ายเจ็บเจ็บเจ็บว่ะมันอันนั้นพร้อม เดี๋ยวไปเฮเดี๋ยวไปเจอกันอยู่เหือนเนาะทุกคนเดี๋ยวน้องบอมสิซักโอเคเนาะทุกคนตอนนี้น้องบอมก็มาฮอดเหือนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่น้องบอมกับแม่อ่ำออกจากโรงหมอมาแม่อ่ำก็พาน้องบอมไปสระหัว เพราะว่าน้องบอมก็ยังสระหัวด้วยตัวเองบ่ได้เพราะว่ากลมแล้วยานนำถึกบาดแผล ก็เลยว่าได้ไปไปสระอยู่ฮานเนาะแม่อ่ำก็พาน้องบอมไปสระอยู่ฮาน ตอนนี้ก็สิมาเล่าความรู้สึกเนาะโอเค ตอนนี้สิมาเล่าความรู้สึก ตื่นเต้นเนาะทุกคน หลังจากที่น้องบอมไปโรงหมอไปเอาฝ้ายแม่หยิบออกน้องบอมก็แบบสิมาเล่าความรู้สึกตอนที่อยู่โรงหมอ น้องบอมก็ว่าสิถ่ายสิเข้าไปถ่ายคลิปอยู่ที่ห้องหมอให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะตอนที่เพิ่นตัดไฟแม่ยิบออกแต่ว่า แต่ว่าเกรงใจเพิ่นเนาะเพราะว่าอ่าเพิ่นเป็นท่านหมอเกรงใจเพิ่นเวลาเพิ่นล้างบาดแผลของน้องบอม ก็เลยว่าบ่ได้ถ่ายเนาะอ่าคนที่เพิ่นเป็นท่านหมอก็รู้จักกันเนาะรู้จักกับบอมแล้วก็รู้จักกับแม่ แต่ว่าบ่กล้าถ่ายเพราะว่าเกรงใจท่านหมอก็เลยว่าบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งเด้อตอนที่น้องบอมไปไปห้องหมอปึ๊บเนาะแม่อำก็ได้ไปซื้อไปจดรายชื่อแล้วก็ไปเอายาที่จะมาล้างแผลให้น้องบอม น้องบอมก็ย่างเข้าไปห้องหมอได้กินเลยทุกคนได้กินน้ำเหล้าเก้าสิบ <laughs> ได้กินน้ำเหล้าเก้าสิบแบบว่า ตอนนั้นกินแบบว่าป้ากินแหงขนาดเห็นให้เห็นให้ใจเต้นเลยทุกคนเพราะว่ากินน้ำเหล้าเก้าสิบมันแบบระลึกความทรงจำที่ตอนที่น้องบอมแบบไปห้องหมอตอนที่ไปยิบหันกลับคืนมาอีกเนาะก็เลยเฮ็ดให้แบบหัวใจนี่บ่อยู่กับตัวแบบตื่นเต้นแล้วก็แบบเมื่อยรู้สึกเมื่อยเขาเพราะว่าตอนนั้นน้องบอมเก็บความรู้สึกได้เลย เพราะว่าบางบางมือก็ยังเก็บมาฝันอยู่เนาะตอนตอนที่น้องบอมอัน บาดเจ็บอันถึกถึกทำอิฐหั้นนะนอนคืนทำอิฐน้องบอมก็ยังฝันอยู่ว่ายังยังฝันอยู่ว่าว่าบาดแผลยังยังมาฝันขาตัวเองคือเก่า <laughs> น้องบอมก็คิดแล้วก็ใจนี่บ่อยู่กับตนกับตัวแล้วแม่อำก็ไปจดรายชื่อมาไปจดรายชื่อมาแล้วก็มาเอายาให้ท่านหมอมาเอายาให้ท่านหมอเพิ่นเพิ่นไปตัดไฟไม่ยิบเนาะเพิ่นเพิ่นไปตัดไฟไม่ยิบหันเพิ่นตัดให้น้องบอมตัวที่ทับอิฐหันน้องบอมก็ว่าบ่รู้สึกเจ็บเนาะเอออันมีหลายคนตอนที่น้องบอมสิไปโรงหมอมีหลายคนเพิ่นว่าบางคนหั้นน่ะบางคนเพิ่นว่าสิว่าตอนที่ตัดไฟไม่ยิบหันบ่เจ็บทอตอนที่ยิบบางคนก็ว่าตอนที่ยิบเจ็บอัน ตอนที่ยิบหันบ่เจ็บทอตัดไฟไม่ยิบน้องบอมก็เลยว่าสิคิดเอาตัวใดดีบ่ฮู้ตอนนั้นก็สับสนแต่ว่าบ่ฮู้ว่าบ่ฮู้ว่าสิเจ็บส่ำใดเนาะสับสนหลายคนก็หลายแนวเว้าหั้นนะ <laughs> ก็เลยว่าสับสน แล้วน้องบอมก็ไปตัดไฟไม่ยิบท่านหมอตัดให้อันไฟที่หนึ่งน้องบอมก็ว่าเออก็บ่ได้รู้สึกเจ็บปานใดใดแล้วบางคนคือมาว่าว่าบ่เจ็บมันเป็นน้ำบาดแผลของแต่ละคนเนาะมันเป็นน้ำบาดของแต่ละคนมันมันเป็นน้ำบาดแบบอยู่แต่ละมองอยู่แต่ละบ่อนของแต่ละคนแบบมันก็บ่รู้สึกเจ็บบางคนอยู่อยู่บ่อนอยู่แขนแบบนี้ยิบก็เจ็บบางคนก็ยิบก็บ่เจ็บแบบนี้เนาะบางคนอยู่ขายิบก็เจ็บบ่ยิบก็เจ็บเออตอนเอาไฟออกก็บ่เจ็บหรือว่าตอนยิบมันบ่เจ็บแบบนี้แหละ หลายคนก็แบบหลายแผลนะน้องบอมก็คิดหลาย แล้วก็เข้าไปตัดไฟตัวที่อันเข้าตัดไฟตัวที่หนึ่งหันบ่เจ็บแล้วตัดไฟตัวที่สองตัดไฟตัวที่สองก็รู้สึกว่าเออเอาเจ็บขึ้นมาหน่อยหนึ่งตัดตัวที่สามเจ็บก็ตัวที่สองอีก <laughs> ตัดตัวที่สี่เจ็บก็ตัวที่สามอีกทุกคนเจ็บเจ็บอีหลี ตัดตัวที่สี่ตัดตัวที่ห้านี่ป้าบ่เว้าเลย เฮ็ดให้คิดคิดเห็นภาพตอนที่เราไปอันไปยิบเลย แบบเจ็บขนาดเลยตัวที่ห้าแบบ เพิ่นตัดออกปึ๊บ เพิ่นตัดออกปึ๊บความรู้สึกของเราตอนนั้นก็คือว่าแบบเสียใจเนาะทุกคนแบบ คือแบบว่าเพิ่นตัดออกปึ๊บแล้วแผลของน้องบอมมันบ่ติดกัน มันยะคือเก่า เฮ็ดให้แผลของน้องบอมยะคือเก่า น้องบอมก็เลยว่ารู้สึกเสียใจหน่อยนึง คือว่าบ่เป็นแบบของไผนะแต่ละคนเขาไปยิบแล้วแผลเขาจะไปตัดไฟไม่ยิบแล้วแผลเขาจะหุบเนาะจะติดกันแล้วของน้องบอมไปตัดไฟไม่ยิบแล้วแผลจะบ่ติดกันจะยะออก น้องบอมก็ คิดคิดน้อยหนึ่งเนาะ ว่าเป็นหยังคือว่าบ่ติด <laughs> และท่านหมอก็เพิ่นก็บอกว่าบ่เป็นหยังเนาะเป็นนำแผลของน้องบอมแด่แผลของน้องบอมหัน แบบอยู่อยู่อยู่ติดกับบ่อนที่บ่มีขน เพราะว่าอยู่ขอต้องขอขอโทษเด้อที่เว้าคำแบบบ่สุภาพปานใดเนาะเพราะว่ามันอยู่แปะกับเท้าเนาะตีนของน้องบอมอยู่ติดกับเท้าเลย ก็เลยว่าเพิ่นเฮ็ดก็เลยเพิ่นบอกว่ามันเป็นบ่อนที่เฮา ย่างแด่เฮ็ดให้ แผลบ่ติดกัน บางคนก็ติด บางคนก็บ่ติด แล้วก็เฮ็ดให้แถวแถวแถวนี้แถวเป็นแผลนะมันบ่มีขนเด้ก็เลยว่าติดยากนิดนึงเพิ่นว่าสิก็บ่เป็นหยังไปรักษาอยู่เรือนก็สิเอาไข้เนาะเพิ่นก็ว่าสิน้องบอมก็โดยๆแบบนี้เนาะ <laughs> แล้วน้องบอมก็มารักษาอยู่เรือน เจ็บเจ็บตอนตอนอันเอาฝ้ายตัวที่ห้าออกหันเจ็บเจ็บคักเจ็บแน่เจ็บแบบฟื้นความทรงจำตอนยิบ ตอนยิบกลับคืนมาเลย เพราะว่าหยังเพราะว่าอัน ตอนที่น้องบอม ตอนที่น้องบอมล้มตอนทำอิฐหั้นนะมันก็อากาศร้อนแด่ก็เลยเฮ็ดให้แบบไปโรงหมอแบบตอนนั้นยิบหันเหือเหือนี่แบบไหลออกหลายแท้หลายว่าแบบ แบบเฮาย้านเฮาเซ็นเฮาอันหยังตีดมือก็เย็นเนาะแล้วก็เหือนี่ก็ออกหลายจนแบบว่าเหือนี่เหือนี่ท่วมท่วมท่วมต้นตูแบบหมดแนวสิออกเลยนะทุกคน ตอนไปตัดฝ้ายออกก็คือกันแบบว่าอากาศมันก็แออัดแด่ตอนที่ไปตัดฝ้ายหั้นก็อากาศก็เป็นแบบบ่เต็มใจ อากาศร้อนแด่ก็เลยเฮ็ดให้แบบว่า อันอารมณ์ของเฮาแบบปั่นป่วนหน่อยนึงหั้นนะอารมณ์ปั่นป่วนหน่อยนึงเพราะว่า เฮาก็รู้สึกตื่นเต้นอารมณ์ก็แบบว่าย้านๆกลัวๆแด่เพราะว่าอัน ท่านหมอเพิ่นตัดออกแล้วบาดแผลของเฮาก็เฮ็ดให้น้องบอมเห็นบาดแผลของตัวเองเด้มันจะบ่ติดกันมันจะยะออกเป็นแบบนี้ น้องบอมก็เลยคิดย้านอากาศตอนนั้นก็ร้อนแต่เหือนี่แบบออกหลายที่สุดเลย อันตอนที่น้องบอมออกอันออกมาน้องบอมก็ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะตอนนั้นเหือนี่แบบแม่อำก็พอแม่อำน้องบอมก็พอน้องบอมแบบออกแบบเต็มหน้าเต็มตาเต็มตนโตเลย น้องบอมก็ต้องขอขอบใจ เอฟ ซี หลายๆคนเด้อที่คอยให้กำลังใจน้องบอม ตอนที่น้องบอม อ่านบาดเจ็บเนาะก็คอยให้กำลังใจก็คอยให้อ่าคอยเป็นกำลังใจให้บอมบอกบอมว่าสู้ๆเดี๋ยวก็หายขอบใจหลายๆเด้อที่เป็นกำลังใจให้เนาะน้องบอมก็บ่ฮู้สิตอบแทนจังใดเนาะก็ต้องขอขอบใจออกมาจากใจแท้ๆเนาะว่าขอบใจอีหลีขอบใจจากใจจริงๆเด้อที่เป็นกำลังใจให้น้องบอมแล้วก็ขอขอบใจทุกๆคนที่รับชมคลิปนี้เนาะขอบใจหลายๆเด้อที่ยังเป็นห่วงน้องบอม แล้วคลิปนี้น้องบอมก็บ่มีหยังหลายเด้อทุกคนแค่ไปเอาฝ้ายแม่หยิบออกแล้วก็เออบ่แม่นเอาฝ้ายแม่หยิบออก <laughs> ไปตัดฝ้ายแม่หยิบเนาะ เป็นเป็นมื้อที่ดีใจที่แบบว่าไปตัดฝ้ายแม่หยิบแล้วดีใจหลายเพราะว่าตอนที่บ่ได้ไปตัดฝ้ายแม่หยิบหันย่างกับบ่คักปานใดเพราะว่ามีฝ้ายแม่หยิบแล้วฝ้ายไม่อัน เพิ่นหยิบแล้วฝ้ายแม่หยิบจะหุ้มกับหนังเฮาหั้นนะก็เลยว่าย่างก็บ่ถนัดปานใด ก็เลยว่าไปตัดฝ้ายออกก็เฮ็ดให้ดีใจหน่อยหนึ่งเนาะก็เสียใจหน่อยหนึ่งแด่ที่แบบว่าไปตัดฝ้ายออกแล้วหนังบ่หุ้มกันแล้วก็เสียใจเสียอันดีใจก็คือว่าได้ไปตัดฝ้ายแม่หยิบออกเนาะก็ขอบใจทุกคนเด้อก็คลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมเฮ็ดคลิปกับน้องยูอีกเด้อเพราะว่าตอนนี้น้องบอมก็ไปตัดฝ้ายแม่หยิบแล้วน้องบอมสิได้ออกไปล่ากับน้องยูเนาะทุกคน แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามื้อใดสิออกไปล่าเนาะเพราะว่าแผนยังบ่ติดกันแผนติดกันมื้อใดก็สิออกไปล่าสัตว์ล่าของป่านำน้องยูเนาะทุกคนบ่ฮู้ว่าสิไปล่าสัตว์ไปล่าสัตว์อีหยังดี <laughs> ก็คือจะแม่นไปซอกอยู่หากินนั่นแหละก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกครอบครัวของพวกเราเด้อสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย